สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมคลิปวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาซ่อนแชท Messenger แล้วก็กู้แชทที่เคยซ่อนอยู่แล้วนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่เคยซ่อนแชทนะครับ Messenger ใน Facebook อยู่นะครับแล้วคราวนี้ต้องการจะกู้แชทนั้นกลับมาหรือเพิ่งจะอยากซ่อนแชทนะครับ ลองทำตามคลิปวันนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอน ก่อนอื่นนะครับให้คุณผู้ชมมาที่หน้า Messenger ของตัวเองนะครับแล้วก็ไปที่ ข้อความนะครับของเพื่อนคนใดคนหนึ่งนะครับที่ต้องการจะซ่อนนะครับแล้วเอานิ้วกดค้างไว้ครับผม พอกดค้างไว้นะครับเขาจะมีให้เรา ว่าเก็บถาวรนะครับการเก็บถาวรก็คือการซ่อนแชทนั่นเองนะครับผมก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดเก็บถาวรไปนะครับ นะครับแชทที่เก็บไปนะครับเขาก็จะไปซ่อนอยู่ด้านหลังของระบบนะครับวิธีการไปดูนะครับแชทที่ถูกซ่อนอยู่แล้วหรือพูดง่ายๆว่ากู้แชทที่เคยซ่อนอยู่นะครับให้กลับมาแชทได้เหมือนเดิม นะครับให้คุณผู้ชมไปที่มุมบนซ้ายมือครับผมเป็นรูปโปรไฟล์นะครับ แล้วก็มาตรงนี้เลยครับผม แชทที่จัดเก็บแล้วนะครับให้เราคลิกเข้าไปเลย นะครับใน list ในนี้นะครับก็จะมีแชทที่จัดเก็บอยู่นะครับผมที่เราซ่อนอยู่นะครับ ก็วิธีการกู้คืนมีอยู่สองประเภทนะครับ ก็คือให้คุณผู้ชม กดไปที่ Messenger ที่เราซ่อนนะครับแล้วก็พิมพ์อย่างใดอย่างหนึ่งไปก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์คำว่า test ไปนะครับหรือส่งสติกเกอร์ก็ได้ครับ นี่นี่คือการกู้กลับมานะครับอีกวิธีนะครับ อ่าเดี๋ยวกลับไปดูตรงนี้กันอ่าเห็นปะครับกลับมาแล้วอีกวิธีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะทำการซ่อนอีกรอบนะครับ อีกวิธีในการกู้แชทกลับมานะครับก็คือ นะครับในการกด นะครับกดตรงที่แชทที่เราต้องการกู้ค้างไว้นะครับ เขาจะมีให้เรากดเลิกจัดเก็บนะครับกด ประมาณนี้นะครับ ส่วนมากจะใช้วิธีที่สองนะครับแชทก็จะกลับมาเพราะว่าเรายังไม่ต้องทักแชทบุคคลนั้นไปนะครับเพียงแค่นี้เองครับผมวิธีการนะครับซ่อนแชทใน Messenger แล้วก็วิธีการกู้แชทใน Messenger นะครับหรือเรียกอีกอย่างว่า ไปเช็คดูประวัติการซ่อนก็ได้นะครับสามารถทำได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่กำลังมองหาวิธีการซ่อนแชทหรือวิธีการกู้แชทที่เคยซ่อนมาแล้วนะครับลองทำตามคลิปวันนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนนะครับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับส่วนคลิปวันหน้าอยากให้ผมสอนอะไรนะครับคอมเมนต์บอกผมได้เลยส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ